สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมเช่นเคยกับช่องเกษตรไทภูนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็จะพามา เลี้ยงด้วงเช่นเคยนะครับ เป็นการเลี้ยงด้วงแบบ ลดต้นทุนการผลิตนะครับ โดยการใช้อ้อยในการเลี้ยงนะครับ สำหรับสูตรที่ผมเคยเลี้ยงมานะครับ ตอนทำแรกๆผมก็จะใช้ ในเรื่องของ ขุยมะพร้าวนะครับในการเลี้ยง นะครับเริ่มแรกใช้ขุยมะพร้าวในการเลี้ยง อันดับต่อมา ผมก็จะใช้เป็นในเรื่องของเปลือกมะพร้าวนะครับ เปลือกมะพร้าวสับนะครับ ในการเลี้ยงนะครับ ตอนเลี้ยงอยู่ที่กรุงเทพนะครับ เป็นการลดต้นทุนนะครับ เปลือกมะพร้าวเราไม่ได้ซื้อนะครับ ไปขอมาจากร้านขายมะพร้าวน้ำหอมนะครับ เป็นเปลือกสดนะครับ ไปขอมาแล้วก็สับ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 แล้วก็เลี้ยงนะครับ สูตรที่3เมื่อกลับมาบ้านนะครับ วัตถุดิบพวกนี้มันก็ ไม่มีนะครับ มันก็หายากนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็พยายามหานะครับ วัตถุดิบ ที่อยู่ใกล้ๆบ้านเรานะครับ โดยที่เราไม่ต้องซื้อ นะครับ นั่นก็คือ อ้อยนะครับ เป็นอ้อยที่ผมได้ปลูกไว้ในสวน นะครับ เราไม่ต้องซื้อแน่นอน เพราะเป็นสิ่งที่เราปลูกเองนะครับ เพราะฉะนั้นจึงได้อ้อยมานะครับในการเลี้ยงนะครับ สูตร ที่3ที่ผมเคยเลี้ยงมานะครับ ก็จะมีขุยมะพร้าวเปลือกมะพร้าวสับ แล้วก็จะเป็นอ้อยสับครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ สูตรอ้อยสับลดต้นทุนการผลิตนะครับ ขั้นตอนและวิธีการแสนจะง่ายดายนะครับ เราจะ ไม่ใช้ สิ่งของที่ ซื้อเลยนะครับ เป็นการลดต้นทุน
ก็เดี๋ยวปลาดุกนะ
0% นะครับ ก็คืออ้อยปลูกเองนะครับ หัวอาหารไม่ใส่นะครับ รอบแรกหัวอาหารเราจะไม่ใส่นะครับ หัวอาหารจะไม่ใส่แล้วก็เป็นกล้วยสุกนะครับ ผมจะเลี้ยงผมจะใช้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ นี่ครับวัตถุดิบของเรา นี่เราจะเห็นว่าผมได้แช่อ้อยไว้ นี่ แช่ไว้หลายวันแล้วครับ รอกล้วยนะครับ แช่ไว้หลายวันเลยครับ แช่ไว้หลายๆวันยิ่งดีนะครับ ให้อ้อยมัน มีการเน่านะครับ เมื่อเรานำไปเลี้ยงมันจะได้ไม่เกิดก๊าซนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ด้วงเราตายได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องแช่ไว้นะครับ 1 วัน 2 วัน 3 วัน 4 วัน 5 วัน เป็นอาทิตย์ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียม วัตถุดิบให้พร้อมนะครับ1อ้อย 2กล้วยนี่นะครับเป็นกล้วยน้ำว้าสุกๆนะครับ ก็ขยำนิดหน่อยนะครับนี่ วิธีการทำก็ทำให้มัน เละๆหน่อยนะครับเพื่อ ลูกด้วงออกมาเขาจะได้กินง่ายๆนะครับ วิธีการก็ใส่กล้วยสุกลงไปแล้วก็ขยำขยำนะครับ แล้วเราก็นำ นี้นะครับ อ้อยที่เราแช่ไว้ใส่ลงไปครับ วิธีการแสนจะง่ายได้นะครับในการเลี้ยง ด้วงแบบลดต้นทุนการผลิตนะครับไม่ได้เสียเงินสักบาทในการเลี้ยงนะครับ นี่นะครับอ้อยสับ1กะละมังเราก็นำมาเลี้ยงเราก็แยกให้ได้2กะละมังนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใส่ประมาณนี้นะครับครึ่งหนึ่งของกะละมังนะครับ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยนะครับพอให้มันแฉะๆนะครับ นี่นะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวลูกด้วงน้ำจะท่วมลูกด้วงตายนะครับเราต้องใส่พอแฉะๆนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอา กล้วยน้ำว้าสุกๆมาใส่ไว้ให้พ่อแม่พันธุ์เขา ได้กินนะครับ เอาตัวนี้มาก่อนนะครับนี่จะเป็นกล้วยน้ำว้าสุกๆวางไว้ นะครับแล้วเราก็หาเปลือกมะพร้าวสับ เป็นเปลือกใหญ่นะครับเดี๋ยววางไว้เดี๋ยวไปเอาเปลือกมะพร้าวแป๊บนึงครับ ครับขั้นตอนต่อมานะครับเป็นเปลือกมะพร้าวสับอย่างนี้นะครับเพื่อนๆครับ ใส่ลงไป สัก2อันนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยในการผสมอาหารนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการใส่พ่อแม่พันธุ์นะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายของเรา นี่คือพ่อแม่พันธุ์ รอบที่3แล้วนะครับเลี้ยงรอบที่3นะครับพ่อแม่พันธุ์
ดูหน่อยดูหน่อย
นี่นะครับ เป็นพ่อแม่พันธุ์รอบที่3นะครับ ก็ใส่ลงไปนะเหมือนเดิมในการเลี้ยงด้วง5คู่5คู่ ตัวเมีย5ตัวผู้5นะครับใส่ลงไปเลย มีเยอะใส่เยอะก็ได้ครับไม่ว่ากันนะครับแต่เบื้องต้นอย่าให้ขาด5คู่ ใส่ลงไป
มันก็เป็นอะไรจ้ะ
นี่ครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ การเลี้ยงด้วงแบบลดต้นทุนนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็ ผสมอาหาร อ้อยกล้วยสุก ใส่น้ำพอจะแฉะ นะครับเปลือกมะพร้าวโปะกล้วยสุก2ลูกให้พ่อแม่พันธุ์ได้กิน นะครับ ปล่อยพ่อแม่พันธุ์ลง แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการเลี้ยงด้วง สูตรอ้อยแบบลดต้นทุนการผลิตนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ การเลี้ยงด้วงแบบลดต้นทุนการผลิตโดยการใช้อ้อยในการเลี้ยงนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจอยากเลี้ยงก็ ลองนำไปทำนะครับ ไปหาวัตถุดิบละแวกบ้านเรานะครับ ที่ราคาถูกๆไม่แพงหรือหาเองได้ยิ่งดีนะครับ จะเป็นการลดต้นทุนให้เราอย่างมากเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากเพื่อน ครับที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเกษตรไทภูด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า